Wheels Up เพลงใหม่ของแบมแบมร้อนแรงขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วโลก หลังจากที่นักร้องหนุ่มแบมแบมกันพิมุกต์ ภูวกุลหรือแบมแบมสมาชิกชาวไทยแห่งวง GOT7 ได้ปล่อยเพลงใหม่ Wheels Up ออกมาเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานั้น ก็ได้มีการตอบรับที่ดีอย่างมากจากแฟนเพลงทั่วโลกค่ะ จนทำให้ผลงานเพลงใหม่ของแบมแบมขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วโลกได้สำเร็จ โดย Wheels Up เพลงใหม่ของแบมแบมเปิดตัวเข้ามาในอันดับที่ 42 บน Worldwide iTunes Song Chart และก็ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Top Song ของ iTunes ได้ทั้งหมด 20 ประเทศทั่วโลก ได้แก่ประเทศบราซิล คอสตาริกา ลาว มาเก๊า นิวซีแลนด์ เปรู โปรตุเกส ไทย และอีกหลายประเทศตามข้อมูลดังนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าวง GOT7 เตรียมตัวที่จะ comeback แบบสมาชิกครบ 7 คนในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งจะเป็นการ comeback ปล่อยผลงานเพลงใหม่ในรอบ 1 ปี 2 เดือน หลังจากที่วงปล่อยซิงเกิล Encore ออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 ค่ะ โดยการปล่อยเพลง Encore เกิดขึ้นหลังจากที่ 7 หนุ่มสมาชิกวง GOT7 ออกจากค่าย JYP Entertainment ค่ะ และด้วยความน่ารักและความเป็นกันเองของน้องแบมแบมค่ะ ตั้งแต่เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเหล่าแฟนๆ ก็ได้ร่วมกันติดแฮชแท็กให้หนุ่มแบมแบมได้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งกันแทบทุกวัน และเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อหนุ่มแบมแบมได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งแฟนคลับก็ได้ร่วมกันทวิตข้อความขอบคุณแบมแบมที่มาไทย และอวยพรให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยอย่างมากมายค่ะ พร้อมกับร่วมกันติดแฮชแท็ก Bon Voyage BamBam จนมาแรงครองเทรนด์อันดับหนึ่งบน Twitter ไปก่อนหน้านั้นค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารดีๆของหนุ่มแบมแบมที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ